ความสุขของเราทุกคนมันไม่เหมือนกันจริงๆนะ ทำบ้านให้นก จะไปติดไว้ตามต้นไม้ ก็พิจารณาทำไปนะว่า แต่ละคน นะเราก็มีวิธีสร้างความสุขของเราแตกต่างกันไป แต่การสร้างบุญให้เกิดความสุขของใจเนี่ยบุญอะไรก็ตามทีทำไปแล้ว ต้องละความรู้สึกว่า เป็นตัวเราของเรา ละความรู้สึกว่านั่นก็ของเรานี่ก็ของเราโน่นก็ของเราเพราะความรู้สึกว่าอะไรที่มันเป็นของเราร่างกายของเราชีวิตของเราเนี่ย มันผูกพันจนทำให้เราเนี่ยเวียนเกิดเวียนตายมาเนิ่นนานเหลือเกิน จะสร้างความสุขให้กับตัวเองยังไงก็แล้วแต่ทุกคนมีวิธีต่างกัน แต่ว่าด้วยวิธีการที่แตกต่างนั้นมันจะต้องไปสู่จุดสูงสุดคือทำเพื่อละความรู้สึกว่าเป็นตัวเราเป็นของเรา นั่นจะถือว่าเรากำลังไปถูกทางจะไปช้าไปเร็วก็ชื่อว่ากำลังไป ดังนั้นสร้าง DNA แห่งความสุข DNA แห่งความไม่เห็นแก่ตัวให้มันฝังอยู่ในทุกอนูของชีวิต จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนทุกอย่างก็ ให้มันเป็นไปเพื่อความรู้สึกว่าไม่มีของเรา ดังนั้นถ้าหากว่าในแต่ละวันเนี่ยเราได้สะสมความรู้สึกว่า จริงๆก็ไม่มีอะไรเป็นของเราเนี่ย สะสมไปให้ได้ทุกวันทุกวัน มากเข้ามากเข้าเนี่ย ในวันหนึ่งเมื่อถึงเวลาของการบ่มเพาะไว้จนอิ่มตัวจนถึงจุดจุดหนึ่ง การได้ฟังธรรมของเราสักครั้งหนึ่งในอนาคตเบื้องหน้าหรือการได้ยินอะไรได้เห็นอะไร และเกิดปัญญาปิ้งขึ้นมาในเบื้องหน้าสิ่งที่เราสะสมไว้ใน DNA ของความคิด ของความรู้สึกว่าไม่มีอะไรเป็นของเราเนี่ย จะทำให้เราถึงซึ่งการบรรลุธรรมในเบื้องหน้าคือหยุดความยึดมั่นถือมั่นด้วยประการทั้งปวงและหลุดพ้นได้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆความสุขที่เราทุกคนมีวิธีสร้างมันต่างกันแต่ไปเพื่อความหลุดพ้นเหมือนกัน อนุโมทนาสาธุ